เบส เผยนิสัยแท้จริงของ ตงตง พูดเท่าไหร่ก็ไม่หมด ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนโลกจะกลายเป็นสีชมพูเลยล่ะค่ะ สำหรับเบส รักวนี คำสิงห์ ลูกสาวคนเก่งของ สมรัก คำสิงห์ ที่ตอนนี้เธอนั้นกำลังปลูกต้นรักอยู่กับพระเอกหนุ่มตี๋หล่อ ตงตง กฤษกร กนกธร หรือ ตงตง เดอะสตาร์ ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามคู่นี้อยู่จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดเบสได้ตอบคำถามของแฟนคลับ รีวิวหนุ่มตงตงว่า เป็นคนที่เข้าใจคนรอบข้าง เทคแคร์คนรอบข้าง ขี้เกรงใจ ใส่ใจคนรอบข้าง เป็นคนตั้งใจ จริงจัง เวลาจะทำอะไรจะตั้งใจมากๆทุ่มเท มีความเป็นผู้นำสูงมาก ใช้หัวใจมากกว่าอารมณ์ ไม่เคยว่าร้ายใคร เป็นคนตลกและโรแมนติกมาก พี่ตงจะชอบยิ้ม และหัวเราะให้กับทุกคนที่เข้ามาทักทาย อยู่ง่าย กินง่าย เข้ากับคนง่าย ไม่เคยบ่น ไม่เคยรำคาญ ไม่เคยหงุดหงิด ไม่เคยโกรธ ไม่เคยงอน มีเหตุผลกับทุกเรื่อง เอาใจเก่ง ดูแลเก่ง ชอบสังเกต และเก็บรายละเอียดทุกอย่าง รู้ว่าเบสชอบ หรือไม่ชอบอะไร มองข้างนอกออกรู้ว่าใครนิสัยเป็นยังไง แต่ก็ยอมรับและเข้าใจในนิสัยของคนคนนั้น รีวิวยังไงก็ไม่หมด